น้องแสงคำเป็นสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นลูกชายของเจ้าแสนคำแชมป์ประเทศไทย สาม ถ้วยพระราชทานน้องแสงคำมีโครงสร้างสวยสีสวาทซึ่งเป็นสีหายากเรียกว่าสวยครบทุกอย่างพร้อมเป็นสุนัขประกวด หากได้รับการเลี้ยงดูและฝึกฝนอย่างเหมาะสม น้องแสงคำก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการประกวดสุนัขได้อย่างแน่นอน เคล็ดลับบางประการในการช่วยให้น้องแสงคำประสบความสำเร็จในการประกวดสุนัข ได้แก่การดูแลสุขภาพและโภชนาการอย่างเหมาะสม ฝึกฝนทักษะพื้นฐานและเตรียมความพร้อมสำหรับวันประกวด สรุปได้ว่าน้องแสงคำมีศักยภาพสูงในการเป็นสุนัขประกวด หากได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเหมาะสมก็มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลชนะเลิศได้อย่างแน่นอน